สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดังชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพามาชมกองถ่ายละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และแล้ววันนี้ที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะ เข้มกับมุกได้เจอกัน หยอดหวานกันมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกันอีกแล้ว เออ นี่สิที่เราอยากเห็นโมเมนต์ดีๆ แบบนี้น่ารักกุ๊กกิ๊กกันนะคะ ระหว่างบักนินกับคุณโฉมคนสวย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปน่ารักของทั้งคู่เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้ จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้